สวัสดีค่ะ มาพบกับเบนอีกแล้วนะคะ ในช่อง Story of Ben ค่ะ หรือ Facebook Fanpage แหนแดงอุดรนะคะ วันนี้เบนจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตนะคะแหนแดงบ่อดินนะคะ บ่อดินขุดใหม่นะคะ ขนาด 10 คูณ 20 เมตร ที่เบนปล่อยไปวันพฤหัสที่ 2 นะคะ มิถุนา65 นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 9 นะคะ มิถุนา65 นะคะ เวลา 5 โมงเย็นนะคะ วันนี้อากาศร้อนมากค่ะ 5 โมงเย็นยังแบบแดดยังแรงอยู่เลยนะคะ มาอัปเดตนะคะ อันนี้เบนปล่อยไป 30 กิโลนะคะ จะเต็มบ่อแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สามารถเลี้ยงได้นะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะกำลังมองหานะคะ พืชน้ำลดต้นทุนนะคะ เป็นอาหารสัตว์แล้วก็ไปเป็นปุ๋ยในนาข้าวของเรานะคะ แล้วก็ไปเป็นอาหารสัตว์อย่างเช่น หอยเชอรี่ หอยทุกชนิดเลยนะคะ เป็ดเนื้อ เป็ดไข่ ไก่เนื้อ ไก่ไข่นะคะ จะเป็นปลา หรือปูกุ้งหอยนะคะวัวควายแพะแกะได้หมดนะคะจิ้งหรีดได้หมดเลยนะคะ ทุกคนขานี่ค่ะ พืชน้ำมหัศจรรย์นะคะแหนแดงอะซอล่าไมโครฟิลล่านะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ มาอัปเดตจ้า บ่อดินนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ สามารถที่จะหาไปเลี้ยงนะคะ เพื่อลดต้นทุนได้นะคะ ก็จะประมาณนี้น้ำไม่ลึกมากนะคะ ประมาณ 50 เซนนะคะ น้ำประมาณ 50 เซนนะคะ ตรงนี้เนาะเบนก็จะเลี้ยงแหนแดงให้ขยายเต็มบ่อแล้วก็จะปล่อยหอยเชอรี่สีทองนะคะ เพื่อเป็นขุนนะคะ ขายเนื้อเนาะในอนาคตนะคะ จะประมาณนี้นะคะ มีทั้งหมด2บ่อนะคะ อีกบ่อหนึ่งนี่นะคะ บ่อนี้ เบนเพิ่งจะใส่ปุ๋ยคอกไปเมื่อกี้นี้นะคะ เมื่อก่อนนี้ยังไม่ได้ใส่นะคะ จะเริ่มใส่เพราะว่าเขาไม่ขยายพันธุ์ อันนี้คือแบบเบนทำให้เปรียบเทียบนะคะ ให้ดูว่าระหว่างการที่เราใส่ปุ๋ยคอกกับไม่ใส่นะคะ การขยายตัวจะแตกต่างกันมากเลยนะคะ ปล่อยอาทิตย์หนึ่งเท่ากันนะคะ แต่ตัวแหนแดงจะไม่ขยายเลยนะคะ แล้วก็จะออกเป็นแดงๆเป็นจ้ำๆนะคะ เพราะว่าขาดธาตุอาหารนะคะ เราสามารถที่จะปล่อยแหนแดงได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าแหนแดงเราจะไม่ขยายตัวนะคะ แล้วก็จะแดงแล้วก็ตายไปนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆใส่ปุ๋ยคอกด้วยนะคะ นอกจากการใส่ปุ๋ยคอกจะดีแล้วยังทำให้น้ำของเราไม่ขุ่นด้วยนะคะ ปรับให้น้ำเราไม่ขุ่น น้ำเราก็ใสนะคะ เลี้ยงแหนแดงน้ำก็ใสแถม น้ำเนี่ยจะไม่ขุ่นเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นบ่อขุดใหม่นะคะ เพื่อนๆ บ่อขุดใหม่เลย เพิ่งจะขุดประมาณวันที่ 29 เมษายน 65 นี่เองนะคะ ผ่านมาเดือนกว่าๆเองเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ถามมาว่าสามารถที่จะปล่อยได้ไหมครับคุณเบนบ่อขุดใหม่นะคะ น้ำยังขุ่นอยู่นะคะ แนะนำนะคะสำหรับเพื่อนๆถ้าเกิดอยากจะเลี้ยงแหนแดงนะคะ หรือว่าอยากจะเลี้ยงสัตว์น้ำนะคะ อย่างเช่นปลาก็แนะนำนะคะ ให้ลงปุ๋ยคอก หรือให้เพื่อนๆนะคะโรยปูนขาวแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกไว้นะคะรองก้นบ่อไว้เลยนะคะ พอน้ำมานะคะ น้ำก็สามารถที่จะปล่อย สัตว์น้ำได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีแพลงก์ตอนนะคะ มีอินทรีย์ที่ดีต่อพืชของเรานะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ แนะนำเลยใส่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปด้วยยิ่งดีนะคะถ้าเพื่อนๆมีถ้าบ่อใหญ่ขนาดของเบนก็จะใส่อยู่ประมาณ5ขวดนะคะ ใส่อยู่5ขวดเนาะแต่ตอนนี้เบนยังไม่ได้ใส่นะเพื่อนๆนะ เบนจะใส่หลังจากที่เบนเก็บเกี่ยวไป1รอบก่อนนะคะ รอบนี้ยังไม่ใส่นะคะรอให้เขาขยายเต็มบ่อนะคะแล้วก็จะตักไปใช้นะคะตักไปใช้รอบนึงแล้วก็รอให้เขาขยายนะคะแล้วก็จะปล่อยหอยนะคะรอบแรกอ่ะเบนจะเอาไปใช้ก่อนนะคะไปเป็นอาหารหอยนี่แหละแล้วก็ค่อยจะปล่อยตัวหอยเชอรี่นะคะก็จะปล่อยไข่ประมาณสัก2ขีดนะคะ1-2ขีดนะคะพอดีเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะบ่อขนาด10 คูณ 20 เมตรก็ใช้ไข่หอยเชอรี่สีทองประมาณ 1-2 ขีดนะคะพอดีเนาะแล้วก็เลี้ยงแหนแดงไว้นะคะอายุของหอยเรานี่จะกินเก่งตอนอายุ1เดือนนะคะ1เดือนนี้จะกินเก่งมากเลยนะคะแป๊บเดียวแหนแดงหายแน่นอนเลยค่ะก็เนี่ยค่ะคือปัจจัยสำคัญนะคะทำไมเบนถึงเลี้ยงแหนแดงเยอะเพราะว่า เลี้ยงให้หอยแล้วก็ให้เป็ดให้ไก่นะคะแล้วก็ยังให้กบด้วยลืมบอกไปเลี้ยงกบด้วยนะคะกบก็กินดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่เลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะสามารถหาไปเลี้ยงได้เลยนะคะแนะนำเลยนะคะดีมากๆเลยนะคะทำไมเบนถึงพูดแต่แหนแดง ทำไมช่องของเบนพูดถึงแต่แหนแดงเพราะว่าอยากจะแบ่งปันนะคะให้ข้อมูลให้ความรู้กับเพื่อนๆนะคะทำให้ดูให้เห็นเลยให้เชื่อเลยว่าแหนแดงนะช่วยได้จริงๆนะคะถ้าเพื่อนๆมีพื้นที่หรือสนใจนะคะหาไปเลี้ยงไว้นะคะไม่เสียหายนะคะตัวแหนแดงเนาะเพราะว่าเขาเป็นพืชที่เราซื้อแค่ครั้งเดียวแต่ว่าขยายไปได้แบบเรื่อยๆเลยนะคะอย่างเช่นของเบนเนี่ย แค่ได้มาครั้งเดียวนะคะก็ขยายได้เยอะมากเลยนะคะขยายได้เยอะมากแบบเป็นความภูมิใจของเบนมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเบนจะพาเพื่อนๆไปชมนะคะไอ้ที่ตัวแหนแดงที่ขาดธาตุอาหารแล้วก็อยู่กลางแจ้งมากๆนะคะ ขาดธาตุอาหารแล้วก็อยู่กลางแจ้งมากๆก็จะแดงแบบนี้เนาะอันนี้คือแหนแดงขาดธาตุอาหารนะคะไม่ใช่แหนแดงแก่เนาะก็ใช้ได้นะคะสามารถ เก็บเขาขึ้นมานะคะอันนี้คือรอยที่เบนเก็บเองนะคะเบนเก็บไปเป็นอาหารน้องหอยนะคะแล้วก็จะเอาไปใส่ต้นไม้นะคะ นี่ค่ะน้ำแห้งนะคะตัวแหนแดงก็จะเกาะ เห็นไหมคะเกาะตามโขดหินเหมือนอะไรนะเหมือนเฟิร์นเหมือนพี่มอสอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นนะคะนี่เดี๋ยวเบนลงไปใกล้ๆนะคะให้เพื่อนๆดูเนาะนี่ นี่นะคะนี่อยู่บนโขดหินแบบนี้เลยสวยๆเลยนะคะถ้าตัวพื้นเขาชุ่มชื้นนะคะแหนแดงก็จะมีชีวิตอยู่นะคะถ้าเขาแห้งนะคะไม่มีน้ำไม่มีความชุ่มชื้นนะคะไม่มีความชุ่มเนาะเขาก็จะตายแห้งตายแต่ก็ไม่ต้องกังวลนะคะตัวแหนแดงแห้งนะคะมีไนโตรเจนค่อนข้างที่จะสูงนะคะเขาอะสามารถไปทำบำรุงนะคะดินให้เราแบบว่าไปปลดปล่อยธาตุอาหารให้กับพืชของเรานะคะนี่ค่ะประมาณนี้นะคะตรงนี้ก็ จะ เลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะคะ แต่ตอนนี้หญ้ามันขึ้นเยอะมากก็จะตัดหญ้าก่อนนะคะ แล้วก็จะปล่อยหอยเนาะก็ประมาณนั้นเพราะว่าอยากเลี้ยงแหนแดงให้เยอะๆก่อนนะคะ แล้วก็เอาหอยมาลงนะคะ นี่ค่ะ แหนแดงงามมากเพื่อนๆแหนแดงงามมากนะคะ งามมากนี่ค่ะ ดอกใหญ่มากเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือแบบว่า เขาอ่ะไม่มีปุ๋ยนะคะแหนแดงงามมาก เอาไปปล่อยก็ใส่ฝุ่นขี้ไก่หรือว่าขี้วัวขี้ควายก็ได้นะคะเขาก็จะงามคืนมาเหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือเขาไม่มีปุ๋ยไม่มีธาตุอาหารนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตากแดดเยอะด้วยนะคะ นี่เราก็สามารถเก็บนะคะ เก็บเนี่ยค่ะ เก็บเนี่ยค่ะ เก็บง่ายๆเนาะนี่เก็บเห็นไหมคะนี่ รากเขาสวยมากเลยนะคะ เก็บแล้วเราก็เอาไปใส่ต้นไม้ของเรานะคะ อย่างเช่นมะละกอเอาไปกบโคนอย่างนี้เลยนี่ค่ะ เก็บเนาะเก็บง่ายๆเลยนะคะ นี่ เห็นไหมคะ นี่ นะคะ แล้วก็โยน นี่ของเบนเก็บได้4กระสอบแล้วนะคะ วันนี้นี่เบนก็จะเก็บแบบนี้นะคะ แต่ก็แนะนำให้เพื่อนๆใส่ถุงมือเนาะ แนะนำให้เพื่อนๆใส่ถุงมือนะคะ นี่ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่แล้วก็เก็บ งามมากเลยค่ะ รากเขาแบบงามมาก เขายังแข็งแรงอยู่นะคะ แค่เขาไม่มีปุ๋ยคอกนะคะนี่ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยคอกก็จะกำประมาณนี้ นี่ค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ นี่ก็จะใส่ กบโคนไปอย่างนี้นะคะ ก็เอาออกจากโคนนิดนึงก็ได้นะคะ ไม่ต้องแบบใกล้ขนาดนั้นเพราะว่าเบนโยนขึ้นไปเนาะ นี่ค่ะงามมากเลย เห็นไหมคะ ถ้าเขาแห้งเขาก็จะประมาณนี้ นี่ค่ะแหนแดง สวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ โอเคค่ะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม หรือคอมเมนต์ฝากคำถามไว้ได้นะคะ นี่ค่ะ ฝากกดไลค์ให้เบนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ